ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม My Mate Nate นะครับ My Mate Nate Run นะครับ เป็นเกมแบบเกมวิ่งครับนี่ วิ่งไปวิ่ง โอ้ โอ้เฮีย เฮียเฮียชนเฮีย เฮียหมามาไล่ด้วย เฮียหมาไล่ ไปต่อต่อต่อ ต่ออีก บินดึบนี่ หลบหลบ ซ้ายขวาซ้ายขวา หลบอีกโอ้โหโอ้โห หลบได้ด้วยเฮีย หลบอีก อ้าวมันดูดเหรียญไม่ได้นี่ เก็บเหรียญ เก็บ เก็บเพชรสีม่วง ปึ๊บนี่ซ้ายซ้าย กระโดดเฮียหลบไม่ทัน เล่นต่อ ปั๊บนี่ โอ้ยชนแล้ว นี่ไม่เหมือนในวิ่ง โอ้โห My Mate Nate
คุยกับเกาหลีได้ไหม
นี่หลบตุ๊กตุ๊ก หลบมอเตอร์ไซค์ ปึ๊บ นี่โอ้โหเกมนี้สนุกมากสนุกมากเลยท่านผู้ชม เฮียหลบมอเตอร์ไซค์ บินปึ๊บ บินนี่ อย่าให้โดนอย่าให้โดนนี่อย่าโดนนี่ เอาใหม่ เล่นต่อ ครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เป็นเจ้าของบริษัททำ